ยืนตกเวทไม่ฆ่ามันกันวะ เฮีย
ทำหน่อยดิ
กล้าเล่นหน่อยฮัลโหลเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาขึ้นมายึดสามก่อนสามแยกได้ไหมขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วสาดมาไหมดิเอาดิแอมพีอ่ะ
โอ้โหติดแข็ง
เฮีย
LG ลอง LG เข้าเอา
อยู่ข้างบนนะงั้นลงมาก่อนลงมาก่อนเสียเปรียบลงมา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 จากสามแยกลงมาลงมาลงมา เซตไว้เซตไว้คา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 ไว้ตรงนี้ดิคาไว้ตรงนี้ดิเร็ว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 
เข้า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 โบโตหมดเลยข้างหลังโบโตหมดเลย
ไหนเข้าไหนเข้าไหนเข้า
โดนโลกีโดนโลกีมันโดนโลกี
แค่เห็นต้องแค่นี้มาเดินขึ้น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 มาสาดเวทไปเอดึงไหนขึ้นมา อาจต้องแค่อาจต้องแค่ไม่ให้มันเดินผ่านมากูโลกีเต็มกดแลนขึ้นมาดิไปรับมันทำไมวะ บอกให้ขึ้นมานี่เอขึ้นมาขึ้นมา
แลนเหี้ย
โบอยู่โบอยู่โบอยู่เล่นอยู่เล่นอยู่
โบโบโลกีให้ได้เดิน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 อย่างเดียวเดินอย่างเดียวเดินอย่างเดียว เดินเร็วเดินเร็วมันไม่มีแลนมันไม่มีแลนเวทให้หน่อยเวทให้หน่อยเวทให้หน่อย
โดนเข้าหลังวะ
หมดหมดจะหมดไอ้ยังมีที่ข้างหลังอีกเดินเดินเดินเอาประตูขวาให้หมดเอาประตูขวาให้หมด เติมมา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  เข้าหน้าเข้าหลังเลยเหรอฮัลโหลดันดันประตูขวาสุดเลย จะได้ยังจะได้ยัง
โบหน่อยดิ
มันรวมแล้วมันรวมแล้วมันเติมแล้วเยอะ
เคลียร์ในดงก่อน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 สองตัวเนี่ยตัวสองตัวเนี่ย
โอ้โห
เดิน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 นะขยับไปขยับสองช่องขยับสองช่อง ขยับสองช่องนะ3 2 1ไหนไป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 ไม่ต้องรอโลกีเร็วโลกีเร็วโลกีเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
โบแล้ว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 หายเยอะหายเยอะหายเยอะ
โบผมหน่อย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 
ยากหน่อยจะต่อยยากหน่อย
ไม่มีแลนแล้วไม่ตกแลนหมดแล้วตกแลนหมดแล้ว
ต่อเคลียร์ให้สะอาด
แล้วกูร้อนไปแล้ว
แล้วเดี๋ยวเรา
มองสามตัวมองสามตัวทำอะไรไม่ได้
เดินแน่ฮัลโหลเดินมาดิ
กันนะกันนะ
สวยสวยสวย
โบตายหมดไอ้เหี้ยไปไปไป
เวลาเราเล่นโซนเราต้องไล่โซนเล่นเดี๋ยวเพิ่งนะอย่าเพิ่ง damage นะรอให้ฟอลโลมาก่อนนะไม่มีเบานะเอาเร็วๆฟาสโอเคกูติดแถบตามเลยเฮีย
เร็วเร็วเร็วพี่เร็ว
ต้องเล่นแหละ
ดัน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 
เล่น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 มาสาด damage ไป โลกีโลกีโลกีก่อนโลกีก่อนมันได้ไหมโลกีก่อนมันได้ไหม
ข้างหลังโดนข้างหลังผมเวทข้างหลังผมเวทข้างหลัง
เราก็โดนเราก็โดน
เดินมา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 
เดินมาเดินมาเดินมา
เดินมาไว เดินมาไวเดินมาไว เร็วเดินมาให้สุดเดินมาให้สุดเดินไม่ถึงครึ่งทางเดินไม่ถึงหัวโค้งเดินไม่ถึงหัวโค้ง ถึงยังถึงยังถึงยัง
โบอยู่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 
ไหนแรงกว่าเราเคลียร์ไป เขาก็เคลียร์เขาก็เคลียร์อย่าเติมดิอย่าเติมดิ
ปิดโต๊ะดิเหี้ย
เฮียลงของเราเคลียร์หลังให้หมดเคลียร์หลังให้หมด
เนี่ยอยู่ไหนวะ
อยู่ แม่คุณอยู่ไหนนี่
เซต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 ได้เป็นของเราเซตได้เป็นของเราเซตได้เป็นของเรา
มันเรียกหรือเปล่า
แล้ว battle แล้วเฮ้ยจี้เด็จี้ไหนเนี่ยบอกว่าตัว
จี้อยู่จี้อยู่จี้อยู่
โบอะไรก็ได้
3 2 1ไหนไปไหนไปโบก่อนชิงโบก่อนชิงโบก่อน
โอ้โห
มาเร็วไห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 วไอ้แม็กต้องกี่ให้ได้ เร็วเร็วเร็ว
โบอยู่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 
เร็วเร็วเร็วไหวไหวไหวไม่ต้องสนใจห้องหินเคลียร์ตรงจุดเกิดไว้ไว้ ได้ไหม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 
มาลงแม่งเลยครับ เมื่อกี้
เติมมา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 
เอ้ยเติมหน่อยเติมหน่อย
เติมหน่อยไว้เร็วเร็วเร็ว
เมื่อกี้เราโดนโลกิไปมาก
เฮ้ยเดินมาเดินมา
มาแล้วมาแล้ว
แลนแลนแลนแทนหน่อยแลนแทนหน่อย
ไหนเข้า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 ไปเลยเวทไปเลยเออแลนหายก็ใช้ประโยชน์ไปดิเออก็โบลงไปเลยเออไป โบไปโบไปเอาโบลงหลังมันตายเยอะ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 
ตัดแรงมาแล้ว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 
เอาดิเอาดิเหลือเศษชุดเดียวเหลือเศษชุดเดียว
ตัดแรงมาแล้วตัดแรงมาแล้วตัดแรงมาแล้ว
ไม่รู้อ่ะก็อยู่ไหนวะก็อยู่ไหนไม่รู้
อยู่หน้าว้าคุณอยู่หน้าว้าคุณอยู่ตรงไหน
เรียกอยู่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 ออกไปแล้วสวนไม่ไวนะฟังกูออกไปแล้วสวนไม่ไวนะไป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 ออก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 โบเลยโบเลยเร็วเร็วเร็วอย่าช้าเร็ว
เดินมาโลกิพี่บอล
โบเร็วเร็ว
โบอยู่โบอยู่โบอยู่มันถอยเยอะมันถอยเยอะกัดข้ามหน่อยกัดข้ามไปหน่อย
ข้ามไปข้ามไปตายเยอะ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  ช่วยดิดหน่อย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 
พี่เดช
สวยสวยสวยไล่โบต่อไหนโบต่อ โบต่ออย่าอยู่
ดิดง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 
ทะลุมาทะลุมาอย่ายืนตรงนั้นทะลุมาทะลุมา
ติดดำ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 
หมูเด้ง
แลนให้หน่อยแลนให้หน่อยแลนให้หน่อย
เออหมูเด้ง
เออไล่ต่อไล่ได้ต่อหยุดออกกันออกว้าเลยว้าไปเลยของเราปิดท้ายไปของเรารถเอกับเล็กรัวๆรถเอกับเล็ก
โอ้โหเฮียแม่งใส่ Dark Flame กันนี่หว่า
ดักเฟรมคือ
ไม่ต้องบัฟไม่ต้องบัฟไม่ต้องบัฟ
ไอ้ที่มันโบติดดำ
จะหมดแล้วจะหมดแล้วเร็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 ว
บอลโดนปลาบอลตายเหรอวะหายไปเหรอวะ
ตายตายตาย
แข็ง
3 2 1เข้า
สองหนึ่งกด เดินลงมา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  แลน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 เร็วกว่านี้แลนเร็วกว่านี้ เวทไปเวทไปเวทไปพอพอนะพอนะจะถึงแล้วนะจะถึงแล้วนะจะเห็นแลนแล้วนะ หยุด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 ขยับไปนิดนึงขยับไปนิดนึง
มันแถบ
ขยับนิดเดียวแลนถอยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าตกแลนอย่าตายเออเดินมาสองช่องผมมันเล่นในรูนี่เลยเหรอวะ ขยับมาขยับมาขยับมาตา damage ไป arrow ไป arrow เข้าไป arrow
ตรงตรงมาตั้งตรงตั้งตรง
ปลดแถบให้หน่อยปลดแถบให้หน่อยเล่นไม่ได้
arrow เข้าไป arrow เข้าไปสปริงแถบให้เพื่อนหน่อย hunter สปริงแถบก่อน
ไอ้นี้
เคลียร์แถบไปเคลียร์แถบไปไหวอยู่ไหว
อย่าเพิ่งโถมนะอย่าเพิ่งโถมนะอย่าเพิ่งโถมนะ
แลนดีๆเออโอเคโอเคโอเคแม็กแม็กแม็กพร้อมไหมแม็กเข้าให้หน่อย
เลยเลย
3 2 1ไปไปไปกดเวียนที่แล้วไหนไปไหนไปไหนไปกดเร็วๆกดเร็ว
พี่บอลโดนแทง
แล้วอยู่กับมึงเนี่ย
ๆโบไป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 ตัวหลักถอยสองช่องได้ไหมถอยสองช่องถอยสองช่อง
ถอยดันมาดันมาไม่ถอยไม่ถอยดันมา
เดิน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 
เวทอยู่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 
เอาแรงเอาให้หน่อยกูดูอยู่ไอ้เหี้ย
ไม่ถอยเลยเหี้ย
เคลียร์เคลียร์
ไม่โดน
ค่อยๆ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 แม่งล้ำมากเลยอ่ะโอ้โหไปเจอคิวใหญ่ๆตาย
รอแลนกันหน่อยดิ
ชิดไปเยอะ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 
โอ้โหเล่นกูอย่างนี้เลยเหรอวะไอ้เหี้ย
เก็บแถบหน่อยเก็บแถบหน่อย
ขอเลยฟัง
เก็บแถบหน่อย
เวทไปเวทไปเวทเวทหลังไปเวทหลังไปคนปอเวทหลังเห็นหน้ารูข้างหลังอ่ะเออพยายามเวทไปขยับมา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 
เวทดักข้างหลังไว้นะนี่จะเข้าไปโบแล้วมันจะต้องถอยอะ
เยอะปิงแถบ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 
เก็บแถบหน่อยเก็บแถบไปหน่อยเก็บแถบไปหน่อยเก็บแถบไปหน่อย อย่างอีกอย่างอีก
นะเก็บแถบไปหน่อย
ไม่มีฮันเตอร์
ไม่มีฮันเตอร์ไม่มีฮันเตอร์
โอ้โห
เออฟังกันดีเล่นกันดิซ้ายเฮเจอร์หน่อยซ้ายเฮเจอร์ไปซ้ายเฮเจอร์ข้างหน้าหน่อยเออ3 2 1เข้าเลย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 โลกีชิงกดก่อนถ้ามึงไม่กดตอนนี้ไม่ทันแล้ว
โลกีขึ้นแล้วโลกีขึ้นแล้ว
โอเคโบโบให้หมดโบให้หมดโบให้หมด
โลกี่ลงสอง
โบให้หมด
เวทดักไว้เวทดักไว้สวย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 
มามาคนโตมาดิดแล้วดิดแล้วเนี่ยดิดแล้ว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 
แลนตายแลนตายแลนตาย
พอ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 เฮียสงสารมัน
<laughs>